เปีย
แซ่บเนาะ เป็นคากิพะโล้กับขาหมูพะโล้พี่น้องมึง ขาใหญ่ๆเลย โอ้
เดี๋ยวแซ่บ
ส
วัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ มื้อนี้พ้อกับผมอิแอบแซบ มากับพี่อ้ายคือเก่าพี่น้อง มากับบรรยากาศท่งนาคือเก่า
ท่งนาคือเก่า
ตอนแลงแสงอาทิตย์กำลัง โอ้ บรรยากาศอย่างดีพี่น้อง
กำลังงามๆพอเย็น
งามๆเลยๆ ได้ขาหมูเนาะ
อ๋อ มื้อนี้ได้
ขาหมู เป็นพะโล้พี่น้อง
พะโล้ขาหมู
พะโล้ขาหมูครับ มี
มี
ตีนหมูขาจักมานะ ไอ้คากิมานำสองตีน
ขาใหญ่
อันนี้เป็นขาหมูใหญ่ๆเลยพี่น้อง
โอ้ สิแซ่บ
มีน้ำราดมานำเนาะ น้ำซุปมาเนาะ
น้ำซุป น้ำซุป
น้ำพะโล้พี่น้อง น้ำพะโล้มาซด
น้ำพริกส้มๆพี่น้อง
เป็นแจ่วมันพี่น้องนี่
แจ่วน้ำพริกส้ม
นี่ครับ ถ้วยเดียวเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหม่องวาง จิ้มนำกันเอา <laughs> ขอโทษขออภัย ผักก็มีเป็นคะน้าลวกกับพะโล้มานะครับ
คะน้าลวก
มีสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีบักเขือ แล้วก็มีผักกาดหอมเนาะ
ผักกาดหอม
แต่ก่อนที่แซ่บครับ ขาหมูกะ
แก้คาวนะจังหน่อย
คาวบ่
<laughs> แก้คาวจังหน่อย มันสิคาว
พอกินข้าวแซ่บพี่น้องนะครับ ก็รบกวนพี่น้องกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ ให้กับอิแอบแซบนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่อ้ายก่อน
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
แก้พอกินข้าวแซ่บ
แก้คาวก่อน ครับ พอกินข้าวแซ่บ
พอเป็นกระใส อ่ะ ลุยเลย เอามีดมา โอ้ย อ่ะ จัดการเลยพี่อ้าย
เอามีดมาหยัง ไม่มือ
มานะ ลุยเลยซั่นครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะ
ตีนก่อน โอ้ น้ำลายแตกเลยเว้ย เปียๆพี่น้อง
ซดน้ำซุปนี่หรอกผม
เนี่ย
เอาตีนก่อนแม่นปะ
ตีนก่อน กินตีนก่อน
มึง โอ้ย มึง ไปเปื่อยมันจะแสบอะพี่น้องเอ้ย
เป็นตาแสบพี่น้องเอ้ย
โอ้ย นี่ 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 เอาลุยเลย ของแท้ แซ่บปะ
แซ่บ เปียดี
ดูแค่นี้
พี่น้อง แซ่บ
นี่ก็ขนาดพี่น้อง เมนูนี่อาจจะมันอยู่เด้อพี่น้องนะ
หอม
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อคันว่ามันเลอะเทอะมันมูมามเลยพี่น้องนะ สิเลอะอยู่
น้ำซุป
ทิชชู่กับติดมือพี่น้องใส่ทิชชู่ ขอโทษขออภัยละกัน เมนูปากมันพี่น้องเนี่ย
โอ้ เปีย
คะน้า คะน้าลวก
เอ้ยพี่น้องหนังมัน เปีย
ยังแซ่บเนาะ เป็นคากิพะโล้กับขาหมูพะโล้พี่น้องมึง ขาใหญ่ๆเลยโอ้
พี่น้องเอ้ย แซ่บ
ถ้าเลอะปากเลอะมือก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ จับทิชชู่บ่ได้ จับทิชชู่แล้ว
เหนียว
ทิชชู่ติดมือ
เฮียน
สุดยอดเลยว่ะ
กับเกีย ขนาด แซ่บพี่น้องเอ้ย
หอมดีเนาะ
หอม
น้ำพะโล้เราก็ยังแซ่บเนี่ย เมนูปากมันเลย จีกับตัวเอาบ่ใส่มีดเปลือยอยู่นะ
สีก็เลยบ่ต้องใส่มีดรู้ปะ
เปลือยอยู่
หลอกกินเลย
มา
เปีย เราเห็ดเปียดิ พี่น้อง เปีย
เนื้อกันแขนเลยพี่น้อง
เนี่ยย่างแกนเลยพี่น้องเอ้ย
มัน ฉีกเอา
ผัก
ทั้งหมาทั้งไก่พี่น้องเอ้ย ทำกันมาวนทำมาโยนไปให้ แต่น้ำซุปมันแซ่บเนาะน้ำพะโล้ไหม
ปลากระนาแซ่บ
บรรยากาศดีเลยพี่น้องแต่หากเสียที่คือบ่มีลมเนาะ โอ้ร้อนๆอยู่ ลมบ่มีเลย
เปียๆพี่น้องเอ้ย โอ้ หนังมัน โอ้
สปากมันมือมัน เลอะเทอะเนี่ยก็ขอสุขภาพด้วยพี่น้องนะ
โอ้
จับจะจูบอะไรเลยติดมือเลยกระดาษติดมือ
พี่น้อง หนังมัน
จับไร
หนังหมูแซ่บ
เอา
พลอยๆ
ใส่ดอกใดหื้อดอกนั้นมันยังได้พี่น้องมันแซ่บ เอาหนึ่งก่อน เดี๋ยวเอาลุยนี่ ลืม อันนั้นไหม
อิหยัง
พริกขี้หนูกับกระเทียมไหม โอ้ลืมเลยพี่น้องลืม
อยู่ในมันสิเบิดล่ะ
มีพริกขี้หนูกับกระเทียมนี่พอดีเลย โอ้ว่าลืมยัง น่าไม่กินหนูก็ไปนำนี่แซ่บเลย มองกันยากอยู่เนี่ยเอ้าไม่เชื่อเนาะ
ผักคะน้า กับพะโล้ขาหมู
แต่ของเขาแซ่บเนาะ
แซ่บ เปรี้ยวดี หอม
อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองเลยพี่น้อง ซื้อเข้ามา ก็แต่ว่าแซ่บๆ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บเลยล่ะ น้ำพะโล้ก็แซ่บนะ ปาดเอาซั่น
หนังแซ่บ
ไก่ก็หลาย หมาก็หลาย โอ้ แซ่บน้ำพะโล้ไหม
เนี่ย หอมๆ อย่างแก่นอย่างดี
ทั้งไก่ทั้งหมา จักสิได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย ไก่ก็หลาย หมาก็หลาย มันมาตลอดคลิปแหละพี่น้อง แค่ยกโต๊ะมาสิมาตั้งมันก็มากันนะ แค่ได้กิน จะไหน ไอ้คันรถคำบ่ จะไหน
ผักคะน้าแล้วแซ่บ หอมอยู่
เอา เชือดเนื้อมันนะ ผมว่าน้ำพะโล้มันแซ่บไหม ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเอ้ยเลอะหมด ทิชชู่เฮ็ดบ่ได้ โยนไปมันเนี่ย หมาพี่น้องหมาวน อย่างที่บอกแล้วพี่น้องนะ ถ้ามือเลอะปากเลอะหรือว่ามุมมามกะ ขอโทษขออภัยนะครับ ครับ พี่น้อง เอาทำนี้เนาะ
เอาทำนี่แหละ
ตัวนี้บ่แม่นกินบ่หมดหรอกพี่น้อง โยไว้ <laughs> โยไว้แต่กินต่อทีหลังเพราะว่า มันดูมุมมามมันเลอะอยู่พี่น้อง ครับกะ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาแสบครับขาหมูพะโล้ครับ เป็นคากีอีก2ขาพี่น้องของสองคากีนะครับโอ้แสบเนาะ
แซ่บ
แสบเลยน้ำพะโล้มันแสบๆครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับพี่น้องที่คอมเมนต์ขอให้อีแอบแสบเสนอเมนูมานะครับ อันใดที่หาได้ที่จัดเลยพี่น้องแต่ที่หาบ่ได้แต่บ่ได้จัดให้ก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันได้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยไว้หลายๆครับ ก็คือเก่าพี่น้องก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้กับอีแอบแสบ บ่ว่ามึงช่องทางใดก็กดติดตามกดถูกใจให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ
แค่นี้
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ